มันก็ได้ ยินบ่ทุกคน ยินบ่ขาดฟัดลัง
เบิดแล้วมันเบิดเลยดิ
อืมหืม
อืม
อื้อหือ
ปั๊มคำตาสวดบ่
อืม
<laughs> คำตาสวด
อาเซียพอได้จับอันนี้
สาม
ได้จับไข่
สองหนึ่ง
มาทัน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซเปอร์เนาะ มื้อนี้ก็มื้อเข้าดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เซเปอร์ก็สิมาเฮ็ดอันน่ะเมนูที่เซเปอร์ถนัดที่สุดเนาะนั่นก็คือ
หมูปิ่น
หมูหันคันว่าภาษาไทยเอิ้นหมูหันแต่ว่า
อืม อยู่ลาวเอิ้นหมูปิ่น
ลาวเอิ้นหมูปิ้นหรือว่าปิ้นหมูนี่แหละ นี่เป็นสูตรอันน่ะชาววังเด้อทุกคนเด้อ แต่ว่าเซเปอร์บ่ได้อัน บ่ได้อันน่ะฆ่าให้เบิ่งนะทุกคนเพราะว่าย้านมันผิด
คั่วแล้วแล้ว
ครัวแล้วก็มา
อืม
สิมาเอือบอันนี้ก็เครื่องเอือบของเชฟเปอร์เฮ็ดเองตัวนี้
เพิ่นปั่นและใส่ตู้ไว้เนาะ
อืม แต่ก็มักเฮ็ดตลอดได้เฮ็ดขายตลอดนะก็ปั่นไว้ แต่งแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วนะมีแต่เฮาสิมาเอือบมักไว้ หมูที่เชฟเปอร์ใช้นั่นก็คือหมูนะเด้อทุกคน หมูลาด
หมูลาด ลาดลอยเนาะ
หมูลาดหมูดำปอดเลย
อาชีพเพิ่นได้นี่ก็เพิ่นก็เคยปิ้นหมูขาย ปีนี้ก็ปิ้นคือกันแต่ช่วงนี้บ่ได้สู่ปิ้นเพิ่นว่า
อาชีพเก่า ตอนนี้มัน ตัดมาตอนนั้นอันนั้นเลย บ่ได้ให้เห็นตอนเฮาขาตอนเฮาหยังเพราะว่า ย้านผิดอันกฎของ YouTube หั้นนะ
เครื่องเอือบ
นะเดี๋ยวเป็นอะไรมื้อหน้าเชฟเปอร์สิมาแนะนำวิธีเฮ็ดเครื่องเอือบแล้วก็ อันนั้นเฮ็ดสูตรให้ แต่มื้อนี้เชฟเปอร์เฮ็ดแบบคลิปอันนั้นเลย ส่งท้ายปีเลย เฮ็ดคลิปกินปิ้นหมู
ไผไผก็กินนะมื้อนี้หาเนาะ
หลายๆคนก็สิมีเมนูของไผของลาวเนาะแต่ว่ามื้อนี้เชฟเปอร์ เมนูหมูหันมื้อนี้
หมูหันส่งท้ายปี
หมูนี่เฮาหมักไว้ดนเท่าใดแฮ่งดีเด้อทุกคน มันสิเข้าเนื้อประเภทซี้น
มักข้ามคืนแฮ่งคักแล้วเนาะ
หมักข้ามคืนหนึ่งเข้าคัก อันนี้เชฟเปอร์ก็เร่งแหน่หน่อยหนึ่งก็สิหมักประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละทุกคน เดี๋ยวเป็นใดเลยสิ มาอัปเดตขั้นตอนต่อไป
บ่
อ่ามาสิมาแทงนะตอนนี้เนาะ แทงหมูหมูหัน แบบเซียนโลด เช็ด เบี้ยว นี่ แป้งเนาะทุกคน บ่ง่ายแต่ก็บ่ยาก ถ้าคนถนัดเฮ็ดกับผู้เดียว คนหนึ่ง มาได้สิเริ่มปิ้นเลยได้นี่ เออฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เออ
สีสัน
หมูหันชาววังสูตรเซเปอร์
อาจูอยู่นอนมันพักตะกี้ คันเย็นกระเมินว่านั้น มันจะคล้ายๆอีวี่แต่มันบ่แม่นอีวี่ตัวนี้
อืม
นี่เสาตั้งเฮือนน่ะเสาเฮือน
จักล้าน
เพิ่นซื้อเท่าใดแบบมัน สามสี่ล้านเนี่ยบ่จักเขาจะขายห้าหกล้านบ่ทีแรก
มื้อนี้คันมีอันน่ะเนาะ
หึ
มันมีดอกไผ่เขาเช่าหั่นน่ะเนาะ ได้เงินได้มื้อ
เออ ได้แล้วโพสต์ลงไปว่าผู้ใดมีดอกไฟยาว มันคืนละอันซ้ำคืนละสามสี่แสนเขาเอาเด้ นี่บ่มีมัน ก๊อปปิ้นทั้ง ทั้งหมูทั้งอันโง่พุ่นน่ะเลย ย้อน
เป็นทีมงานเดียวกับเขาชายปะ
ใช่อันผู้ว่ามีน้อยเนี่ย
อืม
อันเดียวกันนะเนี่ย
เห็นคือเห็นมอไซค์เอาลงอันเอาหมูไปครัวอยู่โอ่ง
ไปน้ำกันนะไปน้ำกันแล้วกับอันกับมัน ใช่ผู้นึง บ่แม่นบ่แม่นสายตี้ไปผู้นึงเป็นสายตี้เนาะตะกี้ไปมันก็ไปนอนเป่าบ๊อบอยู่รถอยู่หยังไปสไตล์นั้นแหละ หมอนึงก็ไปไปบ่จักมือหมอนึง
เออไปเผาเขาตีเผาแล้วแหละ หมุนเลยดวง หมุนเลย เออหมุน ไม่
กับเขามาโดน
ตัวเช็คมึงก็ได้ ยินมาทุกคน ยินบ่ขาดพัดดัง ทำก้องดัง อืม ลิ้นนางมันนี่ก่อนทุกคน นี่
สีสัน
เจ๊เจ๊ เจ๊ไป อืมบ่ออกได้เลยจาน อืมบ่ออก
อ๋อ คือเนียนนะบัดนี้เนาะ
มันเอาหมัดนี่นะ อืม ทำไม ไอ้เยี่ยม อ่าแล้วเลยเนาะทุกคน
เรียบร้อย
ขอมึงด้วยเสียดอง
เบ็ด
ดีดมึงดู
ฟังเสียงเอากรอบประกอบ
บีบแหงอย่ามันแตกเลยเนาะ อ่ะแล้วแล้วทุกคน มีแต่ไปพบกันอยู่เฮือนเด้อทุกคนเด้อบัดนี้เด้อ จะเฮ็ดหยังกินต่ออยู่เฮือน เดี๋ยวสิรีวิวกินแซ่บๆให้เบิ่ง ไป
อ่า
มานี่เนาะทุกคน เรากำลังสิมาชับจัดจัดจานเนาะเกียม
เบิดหลายเติบแล้ว
ฝรั่งบ่
กรอบอะไรเฮ้ย
จัดกินเนาะเฮากินนั่นตัดหัวออกก่อน
อ่า
สามสี่คนหนึ่งได้ทุกคนได้กิน
ขายแล้วบ่ของเราอะ
เด้อ
อืม
กินสามสี่คนหนึ่งได้มื้อนี้
เฮ็ดก็ได้เฮ็ดแม่เรา
ซับนี่มันเนื้อแซ่บ
เฮ็ด
เออเขาสับ
ข้าครึ่ง
งงนี่เลย
อืม
สิบ่เลยนะมาเด้อ
เซเปอร์
จัดให้สุดสาย
แต่คือจะว่าเห็นเราอยากสบายแล้ว
เด้อ
ก็เด้อ
ว่า
คน
บ่เพิ่นฮู้นะสินั่น
ซีมึงดูเฮ้ย
เป็นสีหน้าแล้วตัวอัน
มันจักอ่ะ
แซ่บเพิ่น
ห้องเธอก็
เห็นอารมณ์เห็นบักธนูอารมณ์สตอรี่แต่มือจะว่าเรา
เออ
อ
เสียมือจะมือเจ้าที่แล้วนะ
ืม
ฟังเสียงกรอบ
หน้าตาเราจะ นั่นเลย
ครับ
เป็นนิ่งไหมแบบซื่อๆแบบ
เออแต่ว่าอันนั้น
นิ่ง
เออแบบ
ซับตกปกปก
เอาจานมาจานใหญ่
เขาแปลกแล้วที่แล้วเนาะห้องห้องพูด
เอาจานไปใส่ก็ไม่
เขา เรื่องอะไรเลยเดี๋ยวห้องห้องนี่ซื่อซื่อซื่อ
อืม
ทุกคนเพิ่นเพิ่นก็ต้นยาก
เห็นอารมณ์ เห็นบักธนูอารมณ์สตอรี่ตัวเจ้าอันมือเจ้าตี้อยู่ปั๊บใช่เด้
อืม
มือเพิ่นลิ้นเอียงมือตัวมือทำมือน่ะเด้ นี่ บอกเออ
กรอบไปเลย
เบิ่งเบิ่งแต่สีหน้าแล้วนางแบบอืม
เบิดบานมากไปตามรับเก้าแสนสามแสน
สมควร
มันสองแสนหรอกมัน คิดว่า สองแสนสามแสนหรอก
อืม
ฟังเสียง
เบิดเลยมันเบิดเลยดิ
อืมหืม
ไว้บ่ไว้บ่
สับใส่จาน
อยู่กลางเฮือนเนี่ยบ่ล้วนกินแน่กูกินแน่เลยนะ อืม
อืม อ่ะโต
มามามา
มาแล้วแล้ว
มามามาเซเปอร์สิ
คือเก่า
วิธีกิน
ผ่านด้วย
สามโมสามโมเมียบ่มอนบ่เคยกินจักเทื่อนี่ เซเปอร์สิเฮ็ดให้เบิ่ง
กำลังไปกำลังไปนะเข้าไป
นี่นี่นี่
เลยวันสิบโมงเลย
พันมีผัก
โอเคโอเคสิบโมงสิบโมง
ใส่ผักหลายถึกใจบ่มอนโลดบัดนี้ อื้อหือ มันก็ห่อเลยซะ มันก็ห่อเลยซะ
คำใหญ่โพดเลย
ไหวอยู่บ่ว่าคำนี้วะ
ดูสายชินหมูค่ะ
อืมอยู่ใน
อืม
อื้อหือ
ปั๊มทำตาสวดวะ
อืม
<laughs> ทำตาสวดวะ เอามาคือ
นะเอาเลย
ทำตาสวด
โอ้ยข้าวมันร้อนปะหมูกรอบ
กับบาโดงเพิ่นคือเก่า
ได้พักไว้ไม่เห็นได้สิไปใส่ให้
ๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆเด้อ หมู
เอาเหยียดหมูสีดวงเพิ่น
นี่ตัวนี้นี่แซ่บสุด
อื
อื้อหือ
ม ชิมมึงดู
กรอบกรอบ
คนถ่ายบ่กินนะคนถ่าย
นายบ่กินเนาะ
ชิมดู
กรอบประกอบฟังเสียงเด้อ
อืม
อืมหืม
พันกินหมดเลยเนาะ จะเวียด ข้อยปิ้นให้เจ้าบ่ได้เคยเอาหมูละปูพันปิ้นจักเทื่อใดมันจะหมูลาดอย่างเดียวนะ
พันพันหยาบ คือปี
บ่าวพร้อมแต่งมาได้ปีใด ตกลงกัน
มาเด้อทุกคน มันสิกินทุกคนนะ อืม หมูเนาะ
แจ่วอันนี้แหละกินแซ่บกว่าเจ้าซีฟู้ดมากินไปกินมา
ล้าน
หืม
ใครเรียกกี่ล้านมาเนี่ย
ยังบ่ได้ไล่เลย
ไปได้มือนะ
เลยละงวดก็ได้อยู่
เอาห้าล้านสามล้าน
บ่ฮอดเนาะ เจ้าซื้อซอยฮอดอยู่
ซื้ออีกดิ คือได้ล้านหนึ่งนะล้านสองนะ
บ่คือได้โชว์นายชื่อตะกี้เนาะ
อืม
นายชื่อตะกี้มา
ใช่
หมดเลย เจ็ดแปดสิบล้าน
ได้ยัง
อีนาย
โอเค
เราซื้อนะ
อืมคือเขา
ซื้อเลขนะ
ห้าหกสิบล้าน
เอาสิทาเป็นแม่ขายเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ เจ็ดถึงประมาณ
อ่า ลูกค้าเปอร์เซ็นต์จนทั้งเอาแล้วอะไร มันก็จะเป็นหนี้เป็นสินนะ
อืม
รถ
เอาไปเฮ็ด มีลายเฮ็ดเหมือนกัน
บอกว่ามีเวลานะเพื่อหาหมูหาอย่างเนาะมันเราเรื่องนั้นเนาะ เราเพื่อเขาจะหาหมูเขาถึงมีมีหมูสต็อกสต็อกไว้แบบไหน
มันได้อยู่แล้ว ยังไม่เฮ็ด
นะฮะ
กินกิน
เข้าดาวสองคนทุกคนเลยปีนี้ สองผัวเมียเข้าดาวนำกัน
นั่งซื้ออยู่หน้าห้านเนาะ
เวลาเวลากำลังนับถอยหลัง กำลังสิเก้าเป็นเป็นอ่าปีสองพันหกเลย แบบหมู่ก็ไปทางไปทางมันเด้เขาก็กินกับครอบครัวไปครอบครัวมัน เขาก็กินนำครอบครัวเขา
เฮากินสองคนเนาะเฮ้ย
เออ มา
ไป
แซ่บ
ของแก้มก็มีหมูปิ้นคือเก่าหั้นแหละ กับยอ คนลาวก็ต้องกินเบียร์ลาว <laughs>
แก้มอย่างเดียว
อันนี้เฮาสิมาไว้จูดบัดอัน นับถอยหลังเนาะ เป็นไดบ่เปิ้แซ่บบ่
แล้ว เบิ่งเด้อทุกคน ปิ้นหมูตั้งแต่ตอนแรกนี่ก็ยังกรอบคือเก่า
อืม
อืมแซ่บยังแซ่บคือเก่า เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิมา จะนอนฮอดโมงนับถอยหลังแล้วเขาก็สิตั้งกล้องแล้วเขาก็สิถ่ายของคนเฮา Happy New Year หั่นนะ มาตอนนี้ขอตัวรับประทานอาหารก่อน
นั่งลิ้นก่อนเนาะ
นั่งลิ้นก่อน
หวานมาก
นี่เหรอ เหลือเวลาอีกสองนาทีทุกคน
ใกล้แล้ว
ใกล้จะนับถอยหลังแล้ว ลงจอกแล้ว
Happy New Year งามบอกงามเลยเนาะ <laughs>
อายเขาดิ
อาย
เนี่ยคนก็เบิ่งเต็มเลย อ่าจะเตรียมเตรียมเตรียมเด้อทุกคนเด้อเตรียมเด้อยังหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
แล้วสองมีดแล้วได้เลยปล่อยมา
ต้อง
เอาไว้กระบุกไปแล้วก็เป็นจูนๆเลยนะเอามา
ยัง มันหนักไปลังอีกไหม
โอ้แม่
อ้าว
มันบึบเลย เหลือไว้รู้เลย
อ่า
เออแม่นบอ
เมื่อกี้นี่ชาวไม้เข้าใจผิด
นี่เขาว่านั่นเลยเฮ้ยเขาจูดพูดเลยเฮ้ย
ชาวไม้ชาวไม้เข้าใจผิดว่าเข้าดาวเนาะแต่ที่ยังเนาะ
เห็นว่าเขาจุดพูดเลย
มาปุ๊บก็จะมา
เฮ้ยได้เลย
เตรียมนะทุกคน สามเอ็ดสามสิบสามเก้า
เสาเจ็ดปี
หก สามสี่ สาม
เอาได้เลยไป
สองแปด มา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 
เราค่ะ
สาม
บริมาทานเลย
สิบ
นับถอยหลัง
เก้า แปด
แปด
เจ็ด
ไปใส่
หก
ห้าสี่
ห้า
อาเซียบริจับอันนี้
สี่ สาม
เดี๋ยวจับไข่
สอง หนึ่ง
เย้ มาทัน
Happy New Year
Happy New Year
อ่าร่ำรวยร่ำรวยเด้อทุกคนเด้อ
เปลี่ยนปีใหม่เปลี่ยนปีใหม่แล้วเฮงเฮง
ปีใหม่เด้ อ ร่ำรวยร่ำรวยเจ๊ก้อยก็มาเด้อวันนี้เจ๊ก้อยเพิ่นมาเด้อ
มาทันมาทันดิจับไข่สองใบ
มาทันพอดีได้เวลาเลย
เจ๊ก้อยก็มากินเบียร์นำได้วันนี้ได้
เวลาเบี้ยให้กินมาได้ไหมเนี่ย
อะไรมาได้ร่ำรวยร่ำรวยกัน
เราเอาไว้ตรงนี้ทำไม
กินเบียร์ประมาณมาเนี่ย
เออกินเบียร์แล้ว
กินน้ำน้อยเป็นยังปะ
เออหาเบี้ยให้กินมา
Happy New Year
คือปาร์ตี้อยากไปไปไหนปาร์ตี้
เอากินเบียร์กันเบียร์นี่สำคัญนี่แหละ
เดี๋ยวเราลงเลย
อ่าเนาะ ตอนนี้ นี่กับบรรยากาศอ่านะเมืองอุทุมพรเนาะเซโน พากันฉลอง ปีใหม่เนาะทุกคนส่งท้ายปีเก่าส่งท้ายปีสองพันยี่สิบห้า ต้อนรับอ่านะ ปีสองพันยี่สิบหกเนาะ แต่ว่า อ่านะ อำนาจการจัดตั้งเมืองตั้งบ้านเพิ่นนั่นบ่ให้ บ่ให้จุดบั้งกะโพกเนาะบ่ให้จุดพลุปันหยังปานใดก็เลย บางคนก็ยัง ยังจูดอยู่แต่ก็ บางคนก็บ่จูดเนาะทุกคน ก็ยังยังเป็นสารวันอยู่นะคนในเมืองก็เที่ยวเที่ยวหลายอยู่ อ่าคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อทุกคนเด้อ อวยชัยอวยพรให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี อ่าฝากติดตามเซเปอร์กดไลค์กดแชร์ให้คลิปเซเปอร์หน่อยเด้อเข้ามาติดตามและรับชมหน่อยเด้อทุกคน แล้วพบกันใหม่ปีหน้าเด้อทุกคนปีสองพันยี่สิบหก สบายดี